พบกับช่อง Forza Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น P A เราจะมาเล่น เราจะมาเล่น PVP แล้วก็ทำให้เวลของเราเป็น เจ็ดสิบ กันนะครับ ก่อนตอนแรกเราเราก็เข้า PVP กันก่อนเลยนะครับ เพื่อที่ไปตี PVP เพื่อได้เพชร เก็บไว้เพื่อซื้อของนะครับ นะครับ งั้นก็รอหน่อยสักพัก ตอนนี้ผมก็ได้พูดมากเลยได้พูดฟังกันไปนะครับ ตั้งแต่ปีเรื่องของแบบว่า ก็เป็นกันไปนะครับผมก็เลย ลองทดสอบดูนะครับ ถ้าพูด ถ้าพูดบอกคุณไปก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ผมจะรับอ่าน ไอ้ผมอ่าน คอมเขียนคอมเมนต์มาก็เท่านั้นนะครับ พัสดุของผมนะครับได้น้อยมากครับแปดอันนะครับ โอ้โหมันเหลือสิบโมงแล้ว เจ็ดสิบโมงแล้ว ผมจะเล่นกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงเรื่องหนึ่งทีนะครับ ของเก่งทำไมผมไม่นะครับ ก็คือว่า ผมมันเจอแต่อันตรามันก็ผ่าน เล่นครับอันตราตี ไอดีเหรอครับ ถ้าถ้าคุณอยากได้ไอดีผมนะครับ เดี๋ยวคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไปให้นะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด ไลค์และกดติดตามนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้ ไปแล้ว ผมพูดเราก็เพิ่มเสียงให้เลยนะครับ ให้ผมไปลำไป ให้ลำบากก็ เป็นเลย ก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ แก้ให้ตามที่ท่านผู้ชมขอ ตอนนี้ ตอนนี้ผม อยากให้ผมเล่นเกมแล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับถ้าผมเล่นเกมไหนไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เล่นเกมเกม ทั้งสอง เลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มนี้กันเลยนะครับ เกม ตัวเดียว ของเขาไม่เรียก ตัวที่ เก่ง สุดครับ อาร์ติเตอร์หรือไม่ก็แมว หรือไม่ก็คลิกก็พอแล้วนะ ก็ลุยต่อกันเลยนะครับ เพราะว่าพอดีเขาเก่งมากเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูกัน ผมก็ยังพูดเบา หรือพูดประมาณนี้โอเคแล้วก็บอกได้เลยนะครับ หรือว่าจะดังกว่านี้ก็ได้เลยนะครับ นี่ก็พูดแบบเบาๆไปก่อนเลย โอเคครับ ส่วนนั้นกันแล้วครับ อืม พูดบอกที่แรงมากๆครับ อืมก็อีกมาก เลือดเยอะขึ้นนะ เวลาออกมามันจะได้ไอ้ตัวนั้นจะได้ตีไม่โดนเลยนะครับ แล้วโพไซดอนมันก็อยากทำให้มันเลือดเยอะเลยนะครับ แต่ก็กำลังพยายามอยู่ครับ อืม อืมผม อืมอะไรดี ผมอยากได้ตัวตีฐานเขาแล้วครับนี่ อันนี้เราผมไม่สู้เลยนะครับนี่ สู้ไปไงก็แพ้นะครับอย่างนี้ อืมเอออย่างนี้พอสู้ไหวนะครับงั้นก็จัดไปเลยนะครับ เล่นอีกสักตาหนึ่งนะครับแล้วก็ ไปไอ้นี่กัน เล่น stage พิเศษกันเลยนะครับ ใครที่อยากได้ ไอ ดี ผมนะครับคอมเมนต์แล้วผมจะส่งให้เลยนะครับ ส่วนใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด ติดตามด้วยนะครับ งั้นก็มาดูกันเลยนะครับ ไปต่อนะครับ อืม อืม นี่ครับตอนนี้เราได้เปรียบมากๆเลยนะครับ นอกจากเขาเป็นแฮกเกอร์นะ ครับตรงนี้นะ เราจะเล่นไม่ได้นะ เราจะ อืมครับ นะ ไปครับไปแล้ว เราจะเป็นไปแล้วอัพโหลดไปด้วยนะครับ อืม มิกุนะครับ เวลานี้มีแต่คนตกได้มิกุนะครับเนี่ย ผมมีตัวใส่มิกุไปได้ โพไซดอนที่ผมปั้นเองนะครับมือนะครับ ไปดูคลิปแรกๆที่ผมได้โพไซดอนนะครับแต่ผมไม่ได้ทำคลิปโพไซดอนโพไซดอนขึ้น โอเคครับเราก็ชนะแล้ว โอเค แต้มของนี้ครับ ครับเราจะลองไปเสร็จนะครับ เราออกก่อนเลยนะครับ โอเค ภารกิจ ไปดูภารกิจกันก่อนเลยนะครับ ภารกิจของเรานะครับก็เล่น PVP ครบห้าครั้ง ก็จะได้นี่ครับ วิธีทำให้เวลเลื่อนขึ้นก็ใช้นี่นะครับ เอฟเราไม่ถึงห้าร้อยก็ใช้เพชรสามเพชรนะครับเปลืองเพชรก็ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ไปครับเอาสเต็ปพิเศษกันเลยครับ จะทำให้เวลเยอะขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ผมจะมาเล่นด่านนี้นะครับ ลูกปัดเป็นมนต์ด่านที่หนึ่งนะครับ ถามว่าผมจะชนะได้หรอชนะได้ครับเพราะผมมีเพื่อนโหดอยู่นะครับ อ้าวเพื่อนผมยังไม่มาครับวันนี้ ก็เลยยัง งั้นเราไปเล่นด่านอื่นรอกันก่อนเลยนะครับ อืม งั้นเราเล่นด่านนี้กัน กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้เพื่อนสู้ไปด้วยนะครับ จะคนนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ไปเล่นเลยนะครับ ไปเลย อืมไปเลยครับตอนนี้ กดออโต้ไปเลยนะครับ กดอย่างนี้นะแล้วก็กดพับไปเลยนะครับ แล้วก็ โอเคเข้าไปเลยนะครับ ไปครับ ไปดูผลงานได้เลยนะครับ เป็นเรื่องกับสิบเลยนะครับ อืม ไปเลยครับ โอ้ มีงานด้วยนะครับ แต่ก็ชนะเสียแล้ว นะครับอืม ครับไปต่อเลยนะครับ อ่า อ่างั้นก็สำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็วันนี้ เป็นเท่านี้นะครับสวัสดี